ก่อนจะไปดูคลิปนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตาม Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะคะ อยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์การอยากมาพูดคุยคอมเมนต์สามารถทำได้เลยที่ด้านล่างของใต้คลิปนี้นะคะสำหรับใครที่คอมเมนต์แล้วนะคะ นอกจากแชร์ประสบการณ์แล้วเนี่ยยังเป็นการเปิดการมองเห็นให้คนอื่นๆเนี่ยได้มาเห็นคลิปนี้กันมากขึ้น แชร์ประสบการณ์แลกเปลี่ยนกันมากยิ่งขึ้น ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงคุ้มๆเรื่องบ้านค่ะ ไม่ได้ขายนะอันนี้แต่บอกเลยว่าเป็นน้องใหม่ล่าสุดของเราไซส์ใหญ่มากสามเมตรยี่สิบฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยสำหรับน้องเบอร์ลินนะคะ inbox มาถามเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับคุ้มๆเรื่องบ้านนะคะ เป็นช่วงที่เราจัดทำมาให้ลูกค้าโดยเฉพาะเลย คือเอาไว้แนะนำถึงที่การซื้อที่การดูที่การเลือกต่างๆนะคะ ในเรื่องของการให้ความรู้เกี่ยวกับงานเฟอร์ทั้งหมดด้วย ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ ปกติเนี่ยร้านเราเนี่ยจะชอบพาไปพูดกับลูกค้าเป็นเรื่องของการแนะนำวิธีการเลือกซื้อเลือก bed ยังไงเลือกสีเลือกผ้ายังไงใช่ไหมคะแต่วันนี้เนี่ยเรามาพูดถึงเทคนิคหลังการขาย นั่นก็คือพอลูกค้าซื้อโซฟาไปแล้วเนี่ยมีเทคนิคอะไรบ้างที่จะทำให้ลูกค้ามีโซฟาที่สวยเหมือนตอนซื้อใหม่เหมือนตอนซื้อ หรือว่าเผลอแบบอุ้ยนั่งกินกาแฟไปแล้วเช้าลูกวิ่งชนหกกาแฟหกลงโซฟาลูกค้าจะทำยังไงดีวันนี้มะนาวมี trick ดีๆให้ รวมถึงการตั้งวางโซฟายังไง ให้อยู่ยั่งยืนยง เดี๋ยววันนี้มะนาวจะพาไปดูสามข้อนี้กัน ไปเริ่มกันเลยค่ะ มากันที่ข้อแรกเลยนะคะสำหรับเรื่องของทริคการดูแล เวลาเรานั่งใช้งานปกติทั่วไปเนี่ยอย่างพวกที่พิงอย่างเงี้ยนั่งพิงอย่างนี้แล้วคิดดูนะ น้ำหนักคนทั่วไปเนี่ยสี่สิบห้าสิบโลทับไปอย่างเงี้ยทุกวัน วันละอย่างน้อยชั่วโมงสองชั่วโมงเพราะว่านั่งดูหนังดูทีวี หรือบางทีเดินไปเดินมาอยู่ในบ้านแล้วแบบนั่งคุยหน่อยอย่างงี้คุยกับคนที่บ้านแล้วก็นั่งเท้าลงไป ซึ่งแน่นอนว่าพวกนี้มันเป็นเรื่องที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันจะเกิดขึ้นอยู่แล้วที่เราต้องทำ activity พวกนี้ พอทำไปอย่างนั้นไปนานๆปุ๊บเนี่ยหมอนมันจะมีการเสียทรง อย่างตัวนี้เป็นต้น มีการเสียทรง อันนี้คือเรื่องปกติเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะ เกิดทุกคน เกิดได้แน่นอน เพราะว่าเป็นปกติของพวกใหญ่ อะ อย่างอันเนี้ย โดนลูกค้าทุกท่านกดกันมาตลอด กดกันจนโค้งอย่างนี้เลยนะ แบนอย่างนี้เลยนะ ซึ่งวิธีการดูแลโซฟาพวกนี้ดูแลยังไงนะคะสำหรับรุ่นที่โซฟาเป็นหลังยึดติดผนังแบบนี้ คือยึดติดอย่างนี้เลย แกะไม่ได้เนี่ยพวกเนี้ย ง่ายมากๆก็คือที่เลย เราจัดขึ้นนิดนึงแล้วเราตบ ตบงี้เลยตบง่ายๆเลยค่ะลูกค้าตบแบบใช้แรงใช้มือเราเลยเดี๋ยวมะนาวจะให้เปรียบเทียบดูตัวที่มะนาวไม่ได้ตบกับตัวที่มะนาวตบแล้วอันนี้คือตัวแรกที่มะนาวตบนะคะสองตัวนี้นี่คือโดนลูกค้ามานั่งพิงนั่งดูอะไรเงี้ยนี่คือตัวที่มะนาวตบเนี่ยโหรอยมือยังอยู่อยู่เลยเขินจังนี่เลยแล้วก็ตัวเนี้ยไม่โดนตบแน่นอนว่าไอ้พวกเนี้ยที่เรื่องของการหมอนฟีบเนี่ยมันเกิดขึ้นได้แต่วิธีที่เราแนะนำเนี่ยเป็นวิธีทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถคงความสวยงามไว้ได้ยาวขึ้นนานขึ้นแล้วถ้าในกรณีที่หมอนโซฟาไม่ใช่แบบนี้ล่ะเป็นยังไงเราเอามาวางอย่างนี้เลยตรงไหนก็ได้ของบ้านเราตบ ตบด้านข้างอย่างนี้เลย เราพลิกมุมนิดนึงข้างต่อไป เดี๋ยวมะนาวเปรียบเทียบให้ดูระหว่างตัวที่มะนาวตบกับไม่ได้ตบ เอาแค่ความอ้วนก่อนนะ นี่คือทรงมันจะสวยขึ้นมันมีความฟูขึ้นมันก็คือหนึ่งเทคนิคในการยืดอายุการใช้งานทำให้โซฟาเรายังดูสวยเหมือนใหม่เหมือนตอนที่ซื้อมานะคะอันนี้เป็นทริคแรกๆเลยทริคง่ายๆทำได้เลยไม่เสียตังค์ทำเป็นประจำทุกวันได้ยิ่งดีหรือว่าอาทิตย์ละ สองสาม ครั้งได้เนี่ยจะดีมากโซฟาจะได้อยู่กับเราแบบนานๆไปเลยค่ะลูกค้า เมื่อกี้ข้อแรกเราใช้กำลังใช้แรงไปแล้วนะเน้นตบเน้นตีอย่างเดียวเลยให้น้องดีขึ้นแต่ข้อสองเนี่ยต้องใช้สติกันนิดหนึ่งดึงอารมณ์กันนิดหนึ่งนะคะสำหรับโซฟาเนี่ยแน่นอนว่าโซฟามันมีทั้งหนังทั้งผ้าเนาะแต่โซฟาที่ขายดีที่สุดในช่วงนี้แล้วก็ขายดีสำหรับประเทศไทยเราก็คือผ้าแล้วสำหรับร้านของเราผ้าที่ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าก็คือผ้าฮอลแลนด์เป็นผ้าที่เรียกว่าทำโซฟาแล้วสวยทุกรุ่นไม่ว่าจะรุ่นเนื้อแน่นเนื้อนุ่มตัวนี้เขาไปได้หมดแล้วผิวค่อนข้างสบายเหมาะกับอากาศบ้านเราวันนี้มะนาวจะมาพูดถึงวิธีการแก้ปัญหาในการทำกาแฟหกแบบเฉพาะหน้ารวดเร็วทันใจแล้วใช้ของในบ้านไม่ต้องเสียเงินเพิ่มเลยสักบาทนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำยังไงบ้างไปค่ะ อันนี้นะคะเป็นกาแฟเจ้าปัญหาของเราที่มะนาวจะมาทดลองให้ดูในวันนี้นะคือนำกาแฟเข้มข้นเนี่ยราดลงไปบนหมอนที่เป็นผ้าฮอลแลนด์แบบนี้เลยอันนี้คือแทบกรี๊ดเลยเพราะว่าเราใช้เป็นหมอนสีอ่อนด้วยขั้นตอนแรกนะคะคือเอาทิชชู่มาซับนะเป็นทิชชู่แห้งธรรมดาเลยเอามาซับแบบนี้เพื่อเป็นการดูดคราบกาแฟหรือว่าคราบสิ่งสกปรกนะออกไปจากตัวหมอนหรือว่าตัวผ้าโซฟาของเราอันนี้ก็คือซับไปเรื่อยๆเลยค่ะลูกค้าไม่ต้องกลัวเปลืองโซฟาเราต้องรอดค่ะลูกค้าอ่ะซับไปแบบนี้นะซับให้รู้สึกว่าตัวคราบต่างๆเนี่ยที่มันอยู่บนหมอนหรือว่าโซฟาเนี่ยมันแทบไม่ออกมาแล้วคือซับไปจนกว่ามันรู้สึกว่าสีไม่ติดแล้วหลังจากนั้นเราค่อยเพิ่มเลเวลค่ะโดยการที่เราเปลี่ยนจากทิชชู่แห้งแบบนี้นะให้เป็นทิชชู่เปียกค่ะทิชชู่เปียกธรรมดาเลยทิชชู่เปียกที่เป็นของ baby ทั่วไปก็ได้เอามาซับเช่นเดียวกันค่ะพยายามกดกดซับให้ได้มากที่สุดนะคะ ไม่แนะนำให้ถูเป็นวงกว้าง เพราะมันจะทำให้ตัวคราบเนี่ยกระจายมากขึ้น พยายามกดซับเยอะๆเท่าที่จะทำได้นะคะ หลังจากที่เราเอาทิชชู่เปียกซับจนพอใจแล้ว เราเพิ่มเลเวลนิดนึงโดยการเอาทิชชู่เปียกพื้นสะอาดเนี่ยมาชุบกับน้ำสบู่อ่อนๆนะคะ แล้วก็เช็ดถูแบบนี้ เวลาถูนะคะให้ถูเป็นลักษณะวงกลม เพื่อเป็นการถนอมผิวผ้า สลับกับนำกระดาษทิชชู่แห้งเนี่ยมาซับเป็นระยะระยะแบบนี้ เพื่อเป็นตัวช่วยในการดูดคราบออกไปจากตัวผ้าของเรา หลังจากที่เราถูจนรู้สึกว่ามันสะอาดแล้วไม่มีรอยแล้ว ทิชชู่แห้งทิชชู่เปียกสลับสลับกันไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราอย่าลืมนะคะว่าต้องใช้ทิชชู่เปียกในการเช็ดพวกคราบสบู่ต่างๆออกด้วย เพื่อให้มันไม่อับแล้วก็ไม่ชื้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาหมอนใบนี้ไปผึ่งลมได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นภาพ before ตอนที่มะนาวราดตัวกาแฟเข้มข้นลงไป หลังจากที่มะนาวเช็ดตามขั้นตอนเมื่อกี้แล้วใช้อุปกรณ์ภายในบ้านของเราแล้วเนี่ยซับเสร็จเรียบร้อยก็สะอาดเหมือนใหม่แบบนี้ เราก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเมื่อทำกาแฟหกเนาะซึ่งบอกเลยว่าวิธีนี้มะนาวแนะนำให้ทำทันที คือถ้ามันหกปุ๊บเนี่ยเราต้องรีบตั้งสติแล้วรีบไปเอาอุปกรณ์มาเช็ด อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือแบบในคลิปเมื่อกี้เลยก็คือกระดาษทิชชู่ผ้าเปียกอะไรอย่างนี้เอามาใช้ได้สบู่อ่อนๆเนี่ยใช้ได้ ซึ่งถ้าเรารีบเช็ดนะเดี๋ยวนั้นเนี่ยมันจะดูสะอาดเหมือนใหม่แบบว่าตีสักว่าถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันหกลงไปเนี่ยกาแฟมันก็หายไปแล้วประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือเรียกได้ว่าลูกค้าก็ไม่ต้องมาคอยหงุดหงิดว่าเอ๊ะกาแฟหกไปแล้วใบนี้ไม่ต้องสองใบเนี้ยเป็นตัวอย่างที่เราเอาไปใช้ลูกค้าแยกออกไหมเอ่ยว่าใบไหนคือใบที่กาแฟหก มาถึงข้อที่สามค่ะเรื่องการจัดวางนะคะจริงๆในเรื่องของการจัดวางโซฟาเนี่ยเราจะออกมาเป็นสองหัวข้อใหญ่ๆคือหนึ่งวางกลางบ้านสองวางชิดผนังใดผนังหนึ่งของบ้านในเรื่องของการวางเนี่ยมันก็มีผลต่อการใช้งานระยะยาววางกลางบ้านนี่คือตัดออกได้เลยประเด็นนี้คือชิลๆแน่นอนเพราะว่ามันไม่มีปัจจัยอะไรมาลบเล้าให้เขาแบบเกิดความเสียหายอยู่แล้วแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วเกิดบ่อยที่สุดคือลูกค้าวางโซฟาชิดผนังบ้านมากันที่เรื่องของความร้อนกันก่อนการวางโซฟาชิดกับความร้อนคือยังไงส่วนใหญ่ที่มะนาวบอกเลยคือลูกค้าวางโซฟาชิดกำแพงแบบนี้จะวางบริเวณห้องรับแขกมันจะเป็นผนังที่ชอบโดนแดดส่องแดดอัดทุกวันจะเช้าหรือเย็นก็ตามมันทำให้ผนังปูนบ้านเราเนี่ยมันสะสมความร้อนมันดูดอมความร้อนเอาไว้พอเราเอาโซฟาหนังเนี่ยไปวางชิดปุ๊บความร้อนมันถ่ายเทมาหาโซฟาแล้วมันวางนานๆด้วยนะไม่ได้วางแค่สามวันสี่วันนะวางกันเป็นปีอาจจะทำให้พื้นผิวบริเวณนั้นเนี่ยเกิดการเสื่อมสภาพลงสึกกร่อนอาจจะมีการกรอบแห้งทีนะร้ายสุดเลยนะมันวางติดนานมากจนมันหนึบติดกับผนังไปเลย เพราะฉะนั้นอันนั้นต้องระวังนะคะ ส่วนในเรื่องของความร้อนที่มาจากการวางบริเวณที่มีแดดโดนแรงๆ ไม่ว่าจะเป็นโซฟาผ้าหรือหนังเนี่ยบอกเลยว่าข้อนี้ต้องระวังนิดหนึ่ง ถ้าในกรณีที่เราไม่ได้อยู่บ้านหลาย ๆ วัน เช่นออกไปเที่ยวต่างจังหวัด หรือเปิดทิ้งไว้เป็นปกติ แล้วปรากฏว่าหน้าต่างนั้นเนี่ยแดดมันส่องตลอดเวลาทั้งวัน มันอาจจะทำให้หนังเนี่ยเสื่อมสภาพลง พอโดนความร้อนมันก็จะกรอบมันจะแห้ง แล้วก็ถ้าเป็นโซฟาผ้าเนี่ยมันก็จะซีดสีมันจะไม่สวย เพราะฉะนั้นอันนี้ไปไหนมาไหนก็ปิดผ้าม่านนิดนึงเพื่อเป็นการดูแลน้องนะคะ ส่วนเรื่องของความชื้นค่ะ ความชื้นอันนี้มีผลไหมในกรณีที่ลูกค้าตั้งโซฟาติดกับผนังเหมือนกันรอบนี้ แต่เป็นผนังห้องน้ำอ่าผนังห้องน้ำเนี่ยแน่นอนว่าขนาดผนังทั่วไปติดวอลเปเปอร์เนี่ยมันยังมีความชื้นเลย มันอาจจะยังเกิดราได้เลย แน่นอนว่าถ้าเราตั้งโซฟาติดผนังลักษณะนั้นเนี่ยโซฟาพวกนี้ทำจากไม้จริงทำจากฟองน้ำทำจากหนังทำจากผ้า บางทีมันดูดซับความชื้นมา ก็อาจจะทำให้โซฟาเนี่ยมีกลิ่นอับได้ หรือว่าอาจจะเกิดเชื้อราที่ติดมาจากผนังก็เป็นได้ อันนี้ต้องระวัง แนะนำว่าให้ตั้งห่างจากผนังสักนิดหนึ่งอย่างน้อยก็ประมาณสิบห้าเซนหรือประมาณสองฟุตเนี่ยก็กำลังสวยกำลังรักษาโซฟาเราได้ เพราะฉะนั้นอันนี้มะนาวก็ฝากไว้ให้คิดนิดนึงนะคะ นี่ก็เป็น สาม ข้อดีๆนะคะ ที่เรียกได้ว่าเราสามารถดูแลโซฟาได้เลยโดยที่ไม่ต้องเสียเงินเพิ่ม แล้วเรายังได้โซฟาที่อยู่สวยอยู่ทนกับเราไปนานๆนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะ นอกจากทริคการดูแลในวันนี้นะ วิธีการเลือกซื้อเลือกหาเลือกสรรเนี่ยมะนาวลงไว้ให้หมดแล้วนะคะ ในคุ้มๆเรื่องบ้าน หรืออยากดูคลิปอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถแจ้งได้นะคะแล้วก็เราจะพยายามอัปเดตคลิปเป็นประจำเนาะให้ลูกค้าได้อัปเดตข้อมูลกันนะคะ อยากสอบถามพูดคุยถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ถามได้เลยค่ะ เพจ Facebook Klong เก้าเฟอร์นิเจอร์นะคะ รีวิวสวยๆ จากบ้านลูกค้านะคะ ไอ จี Klong เก้าเฟอร์นิเจอร์นะคะ แล้วก็ช่องทางสุดท้ายนะ เป็นน้องใหม่ของเรานั่นก็คือ TikTok Klong เก้าเฟอร์นิเจอร์นะคะมะนาวก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย อาริยานี่ก็ลงคลิปให้แล้วนะ อย่าลืมนะคะ ฝากไว้ด้วยเนาะถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามกันได้ใน YouTube Channel Klong เก้าเฟอร์นิเจอร์ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้มะนาวไปก่อน สวัสดีค่ะ